สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้สิบสอง สิบสอง วันที่สิบสอง เดือนสิบสอง วันนี้เป็นวันที่คนจัดโปรเยอะมากนะคะ วันนี้เรามาจัดโปรของ เพอร์พีชไฟเบอร์ นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัว เพอร์พีช ตัวนี้ค่ะ เป็นไฟเบอร์นะคะ ไฟเบอร์น้ำใสนะคะ ช่วยปรับสมดุลลำไส้นะคะ ช่วยล้างสารพิษค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ น้ำกินทุกวันเลยค่ะ จะบางทีถ้าคนคนที่เพิ่งซื้อไปกินอ่ะ ก็ปรับลำไส้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็ได้นะคะ แล้วหลังจากหนึ่งอาทิตย์ก็วันละเอ่อสอง สองถึงสามวันต่อครั้งก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าทุกคนได้ทานนะคะ จะรู้สึกถึงความเกลี้ยง เวลาที่เขาเอ่อเวลาตอนเช้าที่เราถ่ายออกมาค่ะ เราจะรู้สึกเบา รู้สึกเกลี้ยง รู้สึกสะอาด เพราะว่าไอ้ที่เรากินเข้าไปอะค่ะ ถ้าใครกล้าหันกล้าที่จะหันไปดูนะคะ จะเห็นว่าเป็นเป็นไข่ไข่อะค่ะ รอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่นะ <laughs> ขอโทษนะคะ ถ้าใครยังกินข้าวอยู่ หอม หอมรสพีช หอมกลิ่นพีชมากเลยค่ะ เป็นไฟเบอร์ที่ไม่ต้องรีบกระดกอะค่ะ เพราะว่าเขาจะไม่จับตัวเป็นก้อน และก็จะไม่อมน้ำนะคะ ขออนุญาตกระดก ถ้าใครเคยเคยซื้อพวกดีท็อกที่ไม่ใช่ยี่ห้อ ไม่ใช่เพอร์พีช ไม่ใช่ของยี่ห้อปนัญชิตานะคะ คือน้ำเคยซื้อมากินนะคะ เป็นยี่ห้อยี่ห้อหนึ่ง ดีท็อกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ชงไปเนี่ย ชงไปแล้วน้ำยังไม่กินตอนนั้นใช่ไหมคะ พอชงเสร็จเนี่ยก็เอาไปตั้งไว้ข้างหัวเตียง ยังไม่ยังไม่ได้กระดกนะคะ ไปสักพักหนึ่งเขาจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ เหมือนเป็นวุ้นอะต้องใช้หลอดในการดูดดูดขึ้นอะเพราะมันเพราะมันอมน้ำอะค่ะ เป็นไฟเบอร์ที่อมน้ำ แต่พอตัวเนี้ยเนี่ยค่ะ เขาก็ยังเป็นน้ำอย่างเงี้ย เป็นไฟเบอร์ที่ไม่อมน้ำนะคะ ตัวนี้ กินอีกซองได้เปล่า มันอร่อยอะค่ะ เหมือนกินน้ำผลไม้เลย แล้วลำไส้ก็สะอาด พุงก็ยุบ ถ้าลูกค้าเปิดใจแล้วซื้อไปลองนะคะ จะรู้สึก จะรู้ได้เลยค่ะว่า มัน เฮ้ย มันดีจริงๆนะคะ ตัวนี้ น้ำเป็นคนมีพุงนะคะ เป็นคนมีพุง แล้วก็น้ำหนักขึ้นจากการทานคีโตนะคะ พอหยุดคีโตปุ๊บน้ำหนักก็ดีดตัวขึ้นเลยค่ะ แล้วน้ำก็มาเจอสองตัวเนี้ย เพอร์พีชและเอชชัว เพราะว่าเอชชัวเนี่ยเขาจะช่วยในการบล็อกแป้ง burn ไขมันนะคะ แล้วเพอร์พีชเนี่ยก็จะช่วยในการปรับสมดุลลำไส้ ใครที่มีปัญหาพุงป่องอะค่ะ แนะนำเลยนะคะ น้ำกินสองตัวเนี้ยไปประมาณหนึ่งอาทิตย์อะรู้สึกถึงความ เอ่อ ถึงความที่ร่างกายอะมัน firm ขึ้นค่ะ firm น้ำเคยลดน้ำหนักแล้วหน้าท้องจะเหี่ยว คือมันไม่ firm อะค่ะ หน้าท้องมันเหี่ยว แล้วพอมากินตัวเนี้ยได้แค่อาทิตย์เดียวเนี่ย น้ำหนัก น้ำหนักมันไม่ลงนะคะ แต่ว่าพุงมันหาย แล้วก็ร่างกายคือ firm firm ขึ้นค่ะ ร่างกายลด ลดแซงน้ำหนัก บอกเลยค่ะว่าหุ่นแซงน้ำหนักนะคะ ถ้าใคร ถ้าใครกินแล้วน้ำหนักไม่ลงอะไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าสองตัวเนี้ยเขาจะช่วยในการ เอ่อ ไขมันที่เรามีอะค่ะ แต่ละคนมันต่างกัน บางคนคือไขมันเยอะเงี้ย ก็ต้องใช้เวลานะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าน้ำหนักไม่ลง เคยมีลูกค้าซื้อไป ทำไมน้ำหนักไม่ลงเลย กินแล้วใจสั่น ไอตัวเพอร์พีก็บอกว่ากินแล้วไม่ถ่าย คือบางคนอะธาตุไฟของแต่ละคนอะคือมันไม่เท่ากันนะคะ บางคนก็ต้องใช้เวลาในการในการปรับซื้อไปเนี่ย เราก็ต้องให้เวลา เพราะว่าเขาเป็นตัวช่วย เราก็ต้องช่วยเขาหน่อยนะคะ จะมา จะมาบอกว่าไม่ลงเลย เอ่อ กินไปสองสามวันไม่เห็น ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยเนี่ย เราคือมันก็ต้องใช้เวลานะคะ เพราะว่าเราสะสมไขมันไว้เยอะแล้วอะค่ะ <laughs> ใช่ไหมคะ แนะนำนะคะ แนะนำ แต่ก็ต้องใช้เวลา และเราก็ต้องช่วยเขาด้วยนะคะ เพราะเขา